เบื้องหลังการซ้อมแต่ละอย่างที่ต้องเจอ EP 2
โอ้ยใจโอ้ย
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
จะมีฝ่ายให้เขารักจะว่าใช้หน้าจอสุดท้ายแล้วมันก็จะร้องจะมีคนร้องเสียงขึ้นมาฝ่ายเขารักเขาให้ฝากให้เขาปล่อยวิวหัวใจในวันที่ แล้วมันก็ขึ้นอยากให้เธอ งงไงไอ้เหี้ยช่างแม่งมันไอ้เหี้ยเล่นเลย
ใช่ปะไอ้ตาพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวตาแม่งเล่นผิดเอง
เอามึงรอดูมึงรอดูสัตว์เอามามามึงมามึงมา พวกมึงจะขอหาพ่ออย่างเงี้ย ขึ้นไม่ทันเลยเอามา
เอา
ไอ้คนสามจังหวะไอ้เหี้ยหนึ่งสอง ไอ้เหี้ย จังหวะสี่อะไอ้คน หนึ่งสองปึ้มไอ้เหี้ย